คลิปไหนพอทำได้ก็ทำนะครับผมเดี๋ยวก็ไปวัดนางสาวก็ไป ให้ไปดูปลาแล้วดูปลาครับผมบายพายครับผม ครับ ห่างไปเรื่อยๆนะจ๊ะคนดี นะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม บายพายครับผม ครับ บายพายครับผม ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมนะครับผมก็ ไปวัด นางสาวครับจะไปวัดนางสาวครับผม ขอขอบคุณทุก ถ่ายกันได้นะครับดูวิวข้างทางไปนะครับผมวิวข้างทางไปนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม <laughs> นะครับผม <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม คลิปไหนพอทำได้ก็ทำนะครับผมเดี๋ยวก็ไปวัดนางสาวก็ไป ให้ไปดูปลาแล้วดูปลาครับผม ทางไปนะครับผม ทำคลิป3 นาทีนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม บุญบุญขับรถได้ลูกขับรถนี่ คลิปไหนพอทำได้ก็ทำนะครับผมเดี๋ยวก็ไปวัดนางสาวก็ไป ให้ไปดูปลาแล้วดูปลาครับผม บอกเลยลูกสวัสดีครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมมาเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะนะจ๊ะวันนี้ก็ให้ ชมวิวข้างทางไปนะครับผม <laughs> วิวตัดกัน โอเคลูก คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับผม บายพายครับผม ครับ คลิปไหนพอทำได้ก็ทำนะครับผมเดี๋ยวก็ไปวัดนางสาวก็ไป ให้ไปดูปลาแล้วดูปลาครับผมทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ไหนไปไหนลูกไปไหนครับ ไปทางไหนครับ ฮะ ไปทางไหนครับ ไปทางไหน บอกพ่อดิ ไปทางไหนครับ ก็ โอเคลูก คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมนะครับผมก็ ไปวัด นางสาวครับจะไปวัดนางสาวครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมนะครับผมก็ ไปวัด นางสาวครับจะไปวัดนางสาวครับผม ขอบคุณทุก ดูบรรยากาศข้างทางครับถนนนะครับผม ความสวยงามของท้องฟ้าดูบรรยากาศข้างทางไปเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมอาลูก คลิปไหนพอทำได้ก็ทำนะครับผมเดี๋ยวก็ไปวัดนางสาวก็ไป ให้ไปดูปลาแล้วดูปลาครับผม ดูบรรยากาศข้างทางไปเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมถ่ายกันได้นะครับดูวิวข้างทางไปนะครับผมวิวข้างทางไปนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม <laughs> นะครับผม <laughs> ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ถ่ายกันได้นะครับดูวิวข้างทางไปนะครับผมวิวข้างทางไปนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม <laughs> ทักทายเกี่ยวก้อยจับมือกันไปนะจ๊ะนะจ๊ะครับ พาลูกชายไปไหว้พระสักหน่อยนะครับผม ครับ ไหว้พระทักทายเกี่ยวก้อยจับมือกันไปนะจ๊ะนะจ๊ะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมนะครับผมก็ ไปวัด นางสาวครับจะไปวัดนางสาวครับผม ขอบคุณทุก ดูบรรยากาศข้างทางครับถนนนะครับผม ความสวยงามของท้องฟ้า เดินทางขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับก็ดูบรรยากาศข้างทางนะครับผมขอบคุณมากๆครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับก็ดูบรรยากาศข้างทางนะครับผมขอบคุณมากๆครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม คลิปไหนพอทำได้ก็ทำนะครับผมเดี๋ยวก็ไปวัดนางสาวก็ไป ให้ไปดูปลาแล้วดูปลาครับผมนะครับผม <laughs> ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม นะครับผม <laughs> ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม บอกพ่อดิ ไปทางไหนครับ ก็ คลิปไหนพอทำได้ก็ทำนะครับผมเดี๋ยวก็ไปวัดนางสาวก็ไป ให้ไปดูปลาแล้วดูปลาครับผม ดูบรรยากาศข้างทางครับถนนนะครับผม ความสวยงามของท้องฟ้า เดินทางไปพายครับผม ครับ วัดนางสาวนี่ ครับ ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ถ่ายกันได้นะครับดูวิวข้างทางไปนะครับผมวิวข้างทางไปนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม <laughs> นะครับผม <laughs> ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ทักทายเกี่ยวก้อยจับมือกันไปนะจ๊ะนะจ๊ะครับ คลิปไหนพอทำได้ก็ทำนะครับผมเดี๋ยวก็ไปวัดนางสาวก็ไป ให้ไปดูปลาแล้วดูปลาครับผมนะครับผม <laughs> ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมนะครับผมก็ ไปวัด นางสาวครับจะไปวัดนางสาวครับผม ขอขอบคุณด้วย